เจริญสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลจงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนพุทธมามกาทุกท่าน วันนี้ก็เข้ามาสู่ ใน ธรรมบรรยาย ในหัวข้อว่า บุญ บุญนี้เป็นที่พึ่งของเรา สาธุชนพุทธมามกาทั้งหลาย บุญนี้ เราพึ่งได้ไปตลอด ถึงชาติหน้า และชาตินี้ก็พึ่งได้ไปตลอด จนเราไปถึงชาติหน้าของเราก็ยังพึ่งได้อยู่ เพราะว่าบุญกุศลนี่เป็นที่พึ่งอันถาวร การที่สร้างน้ำสร้างน้ำทำบุญนี้ ให้สาธุชนทั้งหลายจงเข้าใจในหลักการ สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญนี่ ไม่จำเป็นที่จะไป จกกระเป๋าอย่างเดียว บุญนี่มันมีมาหลายอย่างหลายทาง ที่ท่านยังไม่เข้าใจในการทำบุญทำกุศล ทำบุญนี่ ไม่จำเป็นที่จะไป จกกระเป๋าอย่างเดียวเท่านั้น หรือก็ไม่จำเป็นที่จะไป ให้ข้าวให้ปลาให้น้ำ บุญกุศลนี่มันมีทางมาหลายทางการที่ทำบุญนี่ ที่พึ่งของเราที่แน่นอนก็คือบุญ บุญกุศลนี่เราสร้างกันมาได้หลายทางหลายอย่าง เช่นจาก ไปทำความดีความงาม ในงานข้าราชการและในงานหมู่ส่วนรวม ในงานของชาวบ้าน ช่วยเหลือคนเฒ่าคนแก่ก็เป็นบุญ ช่วยงานของชาวบ้านก็เป็นบุญ ช่วยงานของเพื่อนฝูงก็เป็นบุญกุศล ไม่จำเพาะที่จะไป ให้ข้าวปลาอาหารหรือให้จตุปัจจัยแก่สมณะพราหมณ์หรือคนยากคนจน บุญนี่มันเป็น บุญที่หลายอย่างบุญกิริยาวัตถุสามอย่างก็มี บุญกิริยาวัตถุสิบอย่างก็มีมี บุญที่การให้ทาน ก็มี บุญที่การช่วยเหลือเจือจุนญาติ ผู้ตกไร้ เห็นใจ นี่ก็ได้บุญเหมือนกัน บุญที่ ให้ คารวะแก่คนเฒ่าคนแก่ นี่ก็ได้บุญ ยกมือประนมไหว้ แก่ผู้ มีศีลหรือผู้ มีอายุมากกว่าเรานี่ก็ได้บุญ เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น บุญนี้เป็นที่พึ่งของเราไปตลอด ทั้งชาติหน้า ไม่ว่าแต่ได้จากแค่นี้เท่านั้นได้ถึงชาติหน้า บุญยังติดตัวของเราไปอยู่ ท่านสาธุชนทั้งหลายที่พึ่งอื่นๆ ไม่แน่นอน ไม่จีรังยั่งยืน ทรัพย์สมบัติก็พึ่งได้ แต่เฉพาะ ในโลกนี้เท่านั้น ที่เรายังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ทรัพย์สมบัติทั้งหลายเป็นจตุปัจจัย เงินทองของข่าวทั้งหลาย ก็ใช้ได้เฉพาะอยู่ในชาตินี้เท่านั้น ที่เอาไปติดตัวไปใช้ในชาติหน้าไม่ได้ นอกจากเราจะไป ทำให้เป็น บุญเป็นกุศลขึ้นมา คือเอาไป สร้าง ในวัตถุวิหาร สร้างพระเจดีย์สร้างพระไตรปิฎก เอาไปสร้าง ในวัดวาอารามโบสถ์วิหารตานพระเจดีย์ ถวายพระเป็นทาน เป็นบุญเป็นกุศล นี่ละถึงจะได้นำติดตัวเราไปสู่ภายภาคหน้าคือว่าคือว่าเราเอาไปฝากไว้ ในธนาคาร ธนาคารนั่น คือ ธนาคารแห่งพระพุทธเจ้า ในธนาคารของเรานั่นนั้น คือในพุทธสมบัติ เราไปฝากไว้ ในศาสนา ฝากไว้เกี่ยวกับ พระสงฆ์องค์เจ้า นี่แหละเป็นธนาคารของเรา ธนาคารอันนี้ไม่มีการจะล่มเหลว และก็ไม่เคยโกง ของใคร ธนาคารนี้ เป็นเจ้าของธนาคาร คือพระพุทธเจ้าคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเจ้าของธนาคาร และมีผู้เข้าร่วมในหุ้น มี หุ้นอยู่ สี่หุ้น ที่เข้าร่วมหุ้นกับพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผอ.แต่ ผู้ที่มาเข้าหุ้นนั่นมีอยู่สี่ คืออุบาสกอุบาสิกา สี่จำพวกนี่ล่ะ คือเป็นผู้ถือหุ้น อยู่ใน ธนาคารแห่งนี้ ธนาคารแห่งนี้ มีบริษัท สี่เป็นผู้มาเข้าร่วมในหุ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ มีผู้ถือหุ้นอยู่ คืออุบาสกอุบาสิกา บริษัทสี่ จำพวกบริษัทสี่นี่แหละคือ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ได้ไปเข้าหุ้นอยู่ร่วมกับพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผอ.ผู้ใหญ่ ผู้ดูแลในธนาคารแห่งนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย นำทรัพย์สมบัติมาฝากไว้ และก็ไม่เสียหายไปไหน ไม่มีใครจะมาลักมาขโมยเอาไปได้ แม้กระทั่งผู้ถือหุ้นก็ไม่สามารถจะเอาไปได้ เพราะว่าเป็นธนาคาร อันยิ่งใหญ่ในโลก และไม่มีผู้ จะมาคิดขโมยลักปล้นเอาไปได้ มีแต่ตัวของเราเองผู้ถือเอาไปฝากไว้นี่ละจะได้เอาไปใช้ในภายข้างหน้าจะเบิกเอาไปใช้ในภายข้างหน้าท่านสาธุชนทั้งหลาย ในธนาคารแห่งนี้ เป็นธนาคารอันบริสุทธิ์ใจ และไม่มีใครจะหวงหาม หวงห้าม ไม่มีใครจะหวงห้ามหวงแหน ติดเอาไว้ เอาไปฝากได้ทุกคนไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงเฒ่าแก่ยากจน อย่างไรเอาไปฝากไว้ได้ มีผู้รักษาเอาไว้ให้ไปตลอดชั่วกาลนานจนถึงชาติหน้าก็ยังใช้ได้อยู่ ท่านสาธุชนนี่ละพุทธมามกะทั้งหลาย อันเป็นบุญเป็นกุศลนี่ ที่เราถือใช้สอยอยู่ในทุกวันนี้ก็ใช้ได้แต่จะเพียง ได้ แต่เพียงเฉพาะชาตินี้เท่านั้น เราไม่สามารถจะเอาไปใช้ได้ในภายข้างหน้าได้ เราถือเราหอบเราหิ้วออกไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติอันนี้ ก็ใช้ได้แต่ อยู่ในโลกนี้เท่านั้น ไปส่งตัวเรา เป็นปัจจัยของเรานี่ไปส่งตัวเราก็ให้ถึงแค่โรงพยาบาล ถ้าไปส่งเราถ้าเป็นเพื่อนฝูงญาติมิตรสนิทก็ไปส่งเราถึงแค่ เมรุ บุญกุศลนี่ไปส่งเราถึงชาติหน้า นอกจาก ชาตินี้ไปแล้ว เขายังไปส่งเราถึงได้ชาติหน้า บุญกุศลผลทานแห่งท่านที่ได้กระทำไปนี้ เราคิดว่าการให้ทานนี่ เป็นปัจจัยอันยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ใด มีความคิด จะให้ทาน รักษาศีลนั้น เป็นบุญเป็นกุศลของท่าน ที่ท่านคิดไว้แล้วนี่ก็เป็นบุญแล้ว คิดไว้แล้วนี่ก็เป็นบุญแล้ว เพราะว่าใจของท่าน น้อมนำไปสู่การให้ทาน คิดว่าจะให้ทานวันนี้หรือวันพรุ่ง ท่านก็ได้แล้วบุญเพราะท่านคิดเอาว่าเพราะว่าท่านปรงใจเอาแล้วว่าท่านจะให้ทาน ถึงแม้ว่าท่าน วันนั้นมีการจำเป็นท่านคิดว่าจะให้ทานพรุ่งนี้เช้า แต่เกิด รุ่งเช้าขึ้นมาแต่เช้ามืดท่านมีธุระไปทางอื่น แต่กลับมาไม่ได้ทันให้ทานใส่บาตรให้พระเจ้า ท่านก็ได้บุญแล้วเพราะว่าท่านได้สละแล้ววันนั้นคิดว่าจะทานแล้ว แต่ไม่ให้ทานบุญกุศลของท่านได้แล้วเพราะว่าท่านคิดไปในการให้ทาน ปนเป็นบุญ คิดจะว่าคิดว่าจะให้นี่ละ คือเป็นบุญแล้ว บุญกุศลที่ท่านคิดไว้แล้วนี่ได้ แต่ อานิสงส์ของการให้ทานนั้น ยังไม่มีแต่บุญที่การคิดว่าจะให้ทานนั้นมีบุญแล้ว อานิสงส์ของการให้ทานนั้นยังไม่เกิดขึ้นยังไม่มีเพราะว่าท่านยังไม่ได้ให้ทาน อานิสงส์ส่วนนี้ก็ ยังอยู่ เพราะว่าท่านยังไม่ได้ให้ทาน การให้ทานนี่ อานิสงส์ของการให้ทานนี่จะนำท่านไปสู่ภายภาคหน้า เมื่อท่านตายไปแล้วจะได้ไปกินผลทานของท่านนี่ อยู่ ที่สวรรค์ หรือนิพพาน เพราะว่า ของทานของใครของมัน ของใครใคร รักษาเอาไว้และก็มีผู้และก็มีผู้รักษาเอาไว้ให้เราเทวดา ของเราเนี่ยแหละ เทวดาที่รักษาตนโตของเราเนี่ยแหละรักษา ทรัพย์สมบัติอันนั้นเอาไว้ให้เรา คนอื่นไปเอาไม่ได้ นอกจากตัวเราเอง แม้กระทั่งลูกหลานผัวสามีของเรา จะไปกินไปเอาก็กินไม่ได้เอาไม่ได้เพราะว่าเป็นของเรา เราทานเราก็ได้ของเรา ถ้า ลูกสามีหรือภรรยา มีความ นอบน้อม ไปในการให้ทานแก่กับท่าน เขานั้นอาจจะมีผลส่วนบุญที่ต้องการจะได้ รับอยู่ด้วยกันคือ ก่อนที่จะให้ทานนั้น สามีภรรยาของท่านและลูกหลานของท่าน ต้องมา จับเอาสิ่งของปัจจัยที่จะให้ทานในวันนั้น ยกขึ้นใส่เกล้าใส่กระหม่อมใส่หัว ว่า ขอผลบุญนี้ขอให้ผู้ข้าขอให้เราได้มีส่วนร่วมอยู่ในบุญกุศลส่วนนี้ด้วย เท่านี้ ผลบุญนั้นก็ได้เป็นของเราไปด้วย เราก็จะมีผลบุญไปกับท่านบิดามารดากับสามีภรรยาไปได้ ถ้า เราไม่ไม่มีใจ นอบน้อมไปสู่การให้ทานในครั้งนั้น เราก็ไม่ได้ บุญอานิสงส์ เราไม่ได้ ถ้าเราคิดมีจิตใจคิดว่า ขอให้เรามีส่วนร่วม ในบุญกุศลที่ท่านทำครั้งนี้ด้วย เท่านั้น ท่านได้บุญได้กุศลได้ร่วมกันกับท่านไปด้วยแล้ว ท่านสาธุชนพุทธมามกาทั้งหลาย การแสดงในเรื่องบุญกุศลวันนี้ ก็หวังว่าท่านจะคงจะเข้าใจไม่มากก็น้อย ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงหมั่นเข้ามาดูแลหรือฝึกฝน เอาใจใส่ฟังในธรรมบรรยายของสมบูรณ์ชะแนลนี่ จะได้มีความรู้และจะได้ไปประพฤติ เอาซึ่งทำบุญกุศลไปเรื่อยๆ ขอวันนี้ให้ท่านจงมีความสุขความเจริญ สวัสดี